ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะ ผมมีเหรียญหลวงพ่อสาครอีกรุ่นหนึ่งครับที่จะมาแนะนำให้ ทุกๆคนได้ ดูกันนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ เนื้อผงนะครับ ครับเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะฮะ ครับนี่นะครับเนื้อผงสีขาวนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ มีชื่อตามเรียกภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกกันก็คือ เหรียญล้อแม็กนะฮะ สาเหตุที่เรียกว่าล้อแม็กก็ คงจะมาจากรูปร่างลักษณะที่ หลวงพ่อท่านดีไซน์ขึ้นมามั้งครับ ถึงมีชื่อเรียกว่าล้อแม็ก ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกที่วัดหนองกรับโดยตรงเลยนะครับ ออกเมื่อพ.ศ. 2549 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้าง เป็นเหรียญที่ระลึกอายุ6รอบ ครบ72 ปีนะครับ ของหลวงพ่อสาครนะครับ ครับสำหรับส่วนด้านหน้านี้นะครับ จะเป็น องค์หลวงพ่อสาคร แล้วก็มีอักขระชื่อของท่านอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนี้จะเป็นชื่อของหลวงพ่อสาครนะครับ ดังนั้นก็ ที่เห็นนี่โล่งๆนี่นะครับ ครับสำหรับด้านหลังนี้นะฮะ สำหรับด้านหลังนี้จะเป็นรูปหัวเสือนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นปีขานเหมือนกันนะฮะปีขาน ที่สร้างในพ.ศ. 2549 นี้นะฮะ ครับสำหรับด้านหลังนี้นะฮะ จะเป็นรูปหัวเสือส่วน แล้วจะมีอักขระที่เป็น ภาษาบาลีนะครับอยู่รอบนี้นะฮะ ครับสำหรับด้านล่าง นะครับ จะเป็นชื่อของวัดนะครับ เป็นชื่อของวัดแล้วก็พ.ศ.ที่จัดสร้างขึ้นมานะครับ ครับดูแล้วพระรุ่นนี้ก็สวยนะครับ อายุก็ สร้างเมื่อปี 2549 ก็หลายปีแล้วนะครับ ครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้ก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ ตามแผงพระทั่วไปนะครับ แต่ก็พูดถึงราคานะครับ ก็ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่แผงพระนะครับ ร้านพระ ราคาไม่แน่นอนนะครับ ต้องไปสอบถามกันเอาเองนะครับผม ดูภาพโดยรวมของเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ก็มีความสวยงามครับ สีขาว แต่ว่า อันนี้นะฮะความหนาของเหรียญนะฮะ แต่ก็ มีข้อเสียนิดนึงนะครับ คือสีขาวเป็นสีที่เลอะง่ายครับ ถ้าคนที่เก็บรักษาไม่ดีก็ จะขาดความสวยงามขาดจะมีความสกปรกเยอะขึ้นนะฮะ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็ เป็นของที่ระลึกได้อย่างดีนะฮะเหมาะสำหรับสะสมไว้นะฮะ ครับสำหรับ คนที่ชอบเล่นพระหรือนักเลงพระทั้งหลายที่พูดตามภาษาชาวบ้านนะครับ ก็น่าจะเก็บสะสมไว้นะครับเพราะโอกาสข้างหน้านี่ ก็คงจะหาได้ยากแล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นี่ สร้างน้อยนะครับ สร้างมาเป็นของที่ระลึกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับอันนี้ด้านหลัง เป็นรูปหัวเสือนะฮะ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ก็ดูไม่ยากครับ ของแท้ของปลอมของเทียมดูไม่ยากครับ เป็นเนื้อผงที่สวยงามฮะสวยฮะเนื้อชนิดนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสำหรับคลิปหน้าก็ ผมจะหาพระดีๆมา แนะนำให้ได้ดูกันอีกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ